สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามา ใช้ ปูนแดงนะครับ ทาแผล ที่ ต้นหลงลับแลครับหลงลับแลสามปี กว่านะครับ เจอเชื้อราครับน้ำไหลเยิ้มนะครับ ไหลเยิ้ม แล้วก็กินเนื้อเยื่อ ดำนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
เป็นแผลลึกนะครับ
พนัสนิคมพร้อมใจ
นะ
เลือกวิทยา
ดำแล้วน้ำมันไหลน้ำไหลมานี่ มาเจอแผลตรงนี้นะครับไหลถึงไหนมาแผลตรงนี้
ชลบุรี เลือกจุลินทร์
มาตรงนี้เจอฮะ
จรหรือ
ตามทางน้ำไหล มานี่ มานี่
เป็นสอบจเขตสาม
เยอะเลย
พร้อมทำงานเพื่อบ้านของเรา
ดูฮะ
ดูแลบ้านของเราเลือกคนดีคนในพื้นที่
ช่วงปาดแผล ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่อยากตัดต่อคลิปนะครับขี้เกียจไปทำ คลิปแบบตัดต่อ นะครับ เดี๋ยวจะทาแผลนะครับ ด้วย ภูมิปัญญาดั้งเดิมโบราณโบราณนะครับ ปูนแดงฮะปูนเคี้ยวหมากนี่แหละครับ ไว้นานแข็งแข็งแล้วก็แช่น้ำนะครับ โอ้ มันมาเป็นตรง ที่น้ำมันไหลเยิ้มลงมานะครับแล้วก็มาเป็นตรงนี้ กินเนื้อเยื่อ เยอะเลยลึกแต่อันนี้ลึกนะครับ นี่อีก หลงลับแลเพิ่งเป็นครับหลงลับแลนี่ ไม่เคยเจอนะครับที่ว่า เจอเชื้อรานะครับ เจอแต่ หมอนทอง นี่ เชื้อราเล่นงาน รักษาแผลไว้ครับ หลงลับแลยังไม่รอดเลยครับ นึกว่าจะต้านทานโรคครับเพราะว่า ตั้งแต่ปลูกมาไม่มีปัญหาครับ ยกเว้นพวกหนอนแมลงกันธรรมดา ช่วงนี้ผมจะปล่อยหญ้าค่อนข้างรกหน่อยครับเพราะมันแรงมาก ช่วย ลดการระเหยของน้ำนะครับ หญ้าก็ช่วยได้ เรียบร้อยครับ นี่นี่นี่จุดแรกครับจุดแรกไหลลงมานี่ มาเจอ ขังอยู่นี่นะครับก็เลยเป็นเชื้อราอีก มานี่อีก มานี่อีก ช่วงที่น้ำมันไหลถึงไหนก็ หลงลับแลหลงลับแลบ้านเนิน ทำไม่ไหวครับคนเดียว เรียบร้อยครับ ช่วงส่วนรอบๆนี่ก็จะไว้หญ้าไว้นะครับเพื่อ ลดการระเหยของน้ำนะครับ
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมง
โอเคครับผมคลิปนี้
สามอำเภอ
แค่นี้แหละครับรำคาญเสียงพวกหาเสียงครับ
เลือกนายกและเลือกสมาชิกอบจ
อบจ. นะ สอบจ.
ณหน่วยเลือก
หน้าเดิมไม่มีอะไรพัฒนาดีขึ้นแล้วครับ
บัตรเลือกตั้งสองใบ
โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ